ใครจะได้รู้บ้างครับตอนนี้ว่าโดโลไมท์นะครับใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยวคุณต้นจะบอกวิธีการใช้นะครับให้อ่าเราเดี๋ยวเราดูเลยนะครับมันมีสามขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวให้คุณต้นอธิบายให้ฟังนะครับเนาะอ่าเชิญครับ
โดโลไมท์เนี่ยเขามีคุณสมบัติเป็นด่าง การที่เราจะใช้โดโลไมท์เนี่ยเราต้องไปตรวจดินก่อนครับ
Okay.
ใช่ต้องตรวจดินก่อน
อ่า
เพราะว่าถ้าดินของเราเนี่ยค่าของดินเนี่ยอยู่ในช่วง pH ประมาณ ห้าถึงเจ็ด เนี่ยคือเป็นกลางอยู่แล้ว
ครับ
เป็นเป็นกรดอ่อนๆ ถึงเป็นกลางอยู่แล้วเนี่ยตรงเนี้ยพืชเขาเจริญเติบโตดีอยู่แล้ว แล้วก็ปุ๋ยปุ๋ยก็เป็นประโยชน์กับต้นพืชดีอยู่แล้ว ถ้าค่าความเป็นกรดเป็นด่างของดินเนี่ยเขาอยู่ในช่วง
ครับ
ห้าถึงเจ็ด เนี่ยเราไม่ควรจะใช้ครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงค่าเป็นช่วงค่าที่ดีอยู่แล้ว ในกรณีที่ดินเป็นด่างเนี่ยก็ไม่ควรใช้โดโลไมต์อีก
ครับ
เพราะว่าเขาเขาเป็นด่างอยู่แล้วเนี่ยเรายิ่งใส่โดโลไมต์ที่เป็นด่างเนี่ยมันก็จะยิ่งเป็นด่างขึ้นไปอีก มันก็จะยิ่งทำให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตไม่ดี ยิ่งเป็นผลเสียเลย ดินเป็นด่างเนี่ยถือว่าแก้ยากนะครับพ่อหมอนะครับ
ครับ อ่า
ดังนั้นถ้าดินเป็นกลางหรือดินเป็นด่างอยู่แล้ว ไม่ควรใช้โดโลไมต์เราจึงต้องทำการตรวจดินก่อน อันนี้คือข้อสำคัญ ความเป็นกรดเป็นด่างมันสำคัญไงพ่อหมอ ถ้าเราใส่ปุ๋ยไปแล้วเนี่ยแล้วปุ๋ยไม่เป็นประโยชน์เนี่ยมันยิ่งปุ๋ยแพงๆมันเสียเงินทิ้งไงอ่าดังนั้นเราเราเราต้องต้องปรับดินให้มันเป็นเป็นกลางให้ได้
ครับ
เพื่อการใส่ปุ๋ยแล้วมันจะได้คุ้มค่า ดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะใช้โดโลไมต์ฮะหนึ่งเราจะต้องตรวจดินก่อน แล้วค่าของดินเนี่ยมันเป็นกรดหรือเปล่า ถ้ามันเป็นกรดเราจึงไปซื้อโดโลไมต์มาใส่ คราวนี้เมื่อเราวัดค่าของดินแล้วนะครับพ่อหมอดูขั้นตอนที่สองครับ การกำหนดอัตราการใช้ช่องด้านซ้ายครับ เขียนว่าค่า pH นั่นคือค่าความเป็นกรด
ครับ
เขาก็จะแบ่งความเป็นกรด สามถึงสี่ นี่ก็คือกรดค่อนข้างรุนแรงนะฮะ คราวนี้เมื่อเราได้ค่า pH แล้วหรือค่าความเป็นกรดแล้วเนี่ย เราก็มากำหนดอัตราการใส่ครับอ่าเห็นไหมครับ เขาก็จะมีอัตราการใส่ของเขาแหละครับว่าค่า pH เท่านี้ควรใส่โดโลไมต์เท่าไหร่อ่าสามารถใช้ตารางนี้ก็ได้ครับ ในการกำหนดอัตรา แนะนำอย่างนี้เพิ่มก็คือว่าอ่าถ้าใครมีมีทุนก็ใส่ทุกปีก็ได้ แล้วก็ส่งตรวจดินทุกปี คือจากความเป็นกรดเนี่ยมันมันตัวเลขมันเพิ่มขึ้นมาหรือยัง ตรงเนี้ยผมอยากให้ความสำคัญนะ เพราะว่าการตรวจดินเนี่ยมันเหมือนการกำหนดพื้นฐานของการทำเกษตรของสวนของสวนเราเลยแหละ
ครับ
พื้นฐานของการทำเกษตรก็คือดินครับ
ใช่ครับ
ดังนั้นถ้าดินเนี่ยอยู่ในค่าที่ไม่เหมาะสมเนี่ย การที่คุณลงทุนไปซื้อปุ๋ยเนี่ยสิบกระสอบยี่สิบกระสอบเนี่ย พืชอาจจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ไม่ถึงครึ่งนะครับ
อ่าข้อที่สามครับวิธีนำไปใช้เนี่ยต้องใช้ยังไงครับอ่า
อ่า อ่า คือวิธีการนำไปใช้อย่างแรกเลยคือไม่ควรใส่พร้อมกับปุ๋ยเคมี
ครับ
เช่นนะครับ ถ้าเราจะใส่ปุ๋ยเคมีอีกห้าวันสิบวันข้างหน้าเนี่ย เราไม่ควรจะใส่โดโลไมต์ก่อนหรือเราใส่เราใส่ปุ๋ยเคมีไปแล้วก่อนเนี่ยห้าวันเจ็ดวัน
ครับ
เราไม่ควรจะใส่โดโลไมต์ตามหลัง
อืม
อย่างน้อยๆควรจะใส่ห่างกันเดือนถึงสองเดือนครับ ดังนั้นช่วงช่วงที่ใส่โดโลไมท์ที่ดีนะครับแล้วก็ไม่ไปกระทบกับการใส่ปุ๋ยประจำปีของเราเนี่ยมันคือคือช่วงก่อนเข้าฤดูฝน
ครับ
ดังนั้นถ้าเราจะใส่โดโลไมท์ครับให้เราใส่ช่วงเดือนมีนาเมษา
Okay.
หรือไม่ทันแล้วตอนนี้เดือนพฤษภาแล้วด้วยเนี่ยเราก็สามารถไปใส่ช่วงกลางปีก็ได้เช่นเดือนกรกฎาคม
ครับ
การหว่านครับถ้าเป็นตอนเตรียมดินจากในรูปเนี่ยอันนี้เขาเขาหว่านตอนเตรียมดินเขาหว่านทั่วแปลงได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสวนยางก็สามารถหว่านได้ไหมทั่วแปลงจริงๆก็หว่านได้นั่นแหละเพราะมันไม่เป็นไม่เป็นอันตรายมันไม่ใช่ด่างจัด
ครับ ครับ
ก็หว่านให้ทั่วๆทั่วๆนะครับคำนวณเอาครับตามอัตราตามอัตราที่ที่ขึ้นในรูปเนี่ยแหละนะครับหว่านได้เลยไม่เป็นอันตรายแต่ว่าอย่าไปกองเป็นกระจุกนะ
อ่า ครับ
อ่าหว่านทับใบยางเลยใบยางที่ร่วงนะครับหว่านทับไปเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวฝนตกลงมามันก็จะค่อยๆซึมลงดินเอง
อ่า ครับ
นะครับโอเคเอานี้คือวิธีการนำไปใช้ครับ